สวยงาม หรือจะเอาทั้งสองเก้าเก้าหรือจะเอาทั้งสอง
เดี๋ยวหัวแตก
โอ้ ติดนะครับ นี่ครับลูกติดนะครับเดียวกันนะครับสวัสดีครับ ชี้ลูกนี้วางคมห่าง โอ้ สองโดนสองครับ ชี้ โอ้ สวยงามชิ วางดีครับ โอ้ ตีติดครับ ซูชิยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ1คะแนนครับโอ้ ลูกนี้ตีไล่เลยครับสกิดนะครับ เป้าหมายเปลี่ยนครับ ชิ ลูกสุดท้ายก็ เปลี่ยนห่างๆ ปูน่าจะไล่เลยครับเพราะว่ามีโอกาส ติดรับสองครับ ปูลูกนี้ทำได้ครับโอ้โหตีสามโดนสามครับ สวยงามครับภูลูกนี้คุมดีครับ สอง นี่ครับลายตรงง่ายๆ3เป็น5-1ครับเล่นริมเส้นบ้างครับลูกนี้ สวยงาม
แล้วเนี่ยตีแม่นด้วย
ชิครับตีสกิดครับ
มาถาม
สวย สวยมาก ชี้เอาหน่อย เช็ดหัวครับยังออกไม่ออกครับ เปลี่ยน โอ้ โดนครับ สวยชิ เอาครับลูกต่อลูกครับ ยกมาโอ้ยแบ็คสวยครับ2แต้มเป็น สวย ชิคืนบ้างครับแบ็คลูกนี้โอ้โห ถ้าตีไล่ติดน่าจะได้3เต็ม สวยผู้ สวยงาม สวัสดีครับยาย สวยงาม ก็เก็บจนถึงสิ้นเดือนหน้า <laughs> ฟูจะยอมหรือเปล่าครับลูกนี้วางมาดี
เออรู้มันหลุดง่าย
นี่ครับบอกแล้ว ที่มันมีความมั่นใจมากเลย เปลี่ยนชี้ต้องติดอย่างเดียวชี้หรือโดนก็ได้เพราะว่าลูกสายวัดกัน